ถ้าเปิดกิจการอย่างนี้นะพอตื่นเช้ามาเห็นรปภนี่นะสบายใจฮะ ความปลอดภัยมันมีบางท่านถามว่ารปภแปลว่าอะไรรปภคือหลับเป็นพักๆนี่เอง กว่าจะมีอย่างนี้ได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนี่ยเจ้าของร้านทองห้องห้องห้อง ฟังฟังคล้ายๆชื่อร้านคล้ายๆหมาเห่ายังไงก็ไม่รู้ ห้องห้องห้องเอาทองทองทอง ทองเฮียเปียกซื้อทองหรือเปล่า ทองเลยทอง
หน้าตาดูไม่ดีแต่ทรงผมกินขาดพีช ต่อให้หล่อขนาดไหนถ้าเดินกับพี่พีชหมอง โคตรจ้าบเลยทรงผม แม่ รวยพ่อแม่ขายที่ได้ไม่รู้จะไปซื้ออะไรเลยมาหาซื้อทองซะหน่อยมี
ไม่มี ได้สักว่าแต่จะขายทอง
มีกำไรไหม
เอา ขายของขาดทุนจะขายทำไมเรา
ผมจะซื้อกำไร
พูดให้หมดเปลือกกำไรข้อมือ
ใช่ มีกำไรไหม
ใส่ปลอกคอไหมเราอะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แค่ ที่หลังจะตบให้สกิดหน่อยสิ ว่าเอาทั้งทรงผมกระจายเลย
ไม่เข้าใจหรือไงตรงนี้มันเป็นกระจกเอาเส้นไหน
เอาเอาแหวนมาดูก่อน
เอาแหวนมาดูก่อน เอาใจดำเหลือเกินหยิบให้หน่อยดิ เอาวงนี้เหรอ
พี่ ไอ้เส้นนั้นเท่าไหร่
เส้นไหน
เส้นนั้น เส้นใหญ่ๆ
เอาเส้นไหน
เส้นใหญ่นะ เจ๊ก็หันไปด้วยสิ
เดี๋ยวนี้ไว้ใจกันไม่ได้หรอก
หันไปดูเส้นนั้นน่ะเส้นใหญ่ไหม
ทำอะไรเนี่ยเรื่องทำอะไรอ่ะ
จะดูว่ามันเอ๊ะมันทองเก้าสิบหรือว่าทองร้อย
ไม่ต้องเอาไปขับไม่ต้องไปขับของมันเงาอยู่แล้วล่ะ
น่าจะเอาวงนี้แต่ว่าขอขอดูวงนั้นหน่อยเส้นนั้นน่ะ
เส้นนี้เปล่า
เออน่าจะเป็น เออ
เอา
หมวย
อะไร
ออกมานี่
มันเรื่องอะไรกลางมันเรื่องอะไร อ้าวอยู่เดียวมาตบกันซะแล้ว อะไรเนี่ยมันเรื่องอะไร
ปล้น
อะไรนะ
ปล้น
ว่าถูกต้อง ถูกปล้น
อย่าดังดิเดี๋ยวตำรวจได้ยิน
ถูกปล้น
ไง
ทำไมต้องตบโอ้โหจะหลบยังไง
ดัง ไง คนมา
พอแล้ว พอแล้ว
เอาทองมาสิดี
ถูกปล้น
ไม่งั้นมีสิทธิ์ อาจจะโดนข่มขืนยอมก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียเรี่ยวเสียแรง
มีปึงมาด้วยถูกป้อง เดี๋ยวจะเก็บทองให้ใจเย็นๆใจเย็นๆพงไทย
ดี
พงไทย ฮะ เดี๋ยวนี้มันมีการระวังตัวกันแล้วป้องอะไรไปทำงานอย่างอื่นเลยอาชีพอย่างอื่นมีทำเยอะแยะไม่ทำกันมาเป็นภาระของสังคมไป เดี๋ยวไปยิงเลยฮะ
เฮ้ย ไป อาชีพอื่นไม่ทำดันเปิดร้านทอง
ยอมแล้วยอมแล้ว
เร็วเร็ว
อะไร อะไร
โอ้ย
ไป ถูกต้อง อ่ารู้แล้ว รู้แล้วไปแจ้งไปแจ้งความแล้ว ถูกต้องอาม่า อาม่าเราถูกต้อง
อาหมวย
อาม่า
นี่ เป็นไงวังลีขายลีไหม
อาม่าไปมุกล้วนลูกน้ำไหนมาเนี่ย
อาม่าพังมุกทำมันก็ เอาทองออกก่อน
บอกแล้วว่าร่างนี้บักกีไม่เก่งอาม่า
หรือเป็นอะไรเนี่ยอาหมวยร้องห่มร้องไห้เนี่ยฮะ
จะไม่ให้ร้องไห้ยังไงมาเออร่างถูกป้องเออ ร่างถูกป้อง
นี่หรือว่าอะไรนะ
ร่างเราถูกป้องไปแล้ว
นี่ร่างเราถูกจองป้องเหรอ
ใจแล้ว
ลูกไม่รักลี ไปตรงนี้มานั่งตรงนี้
ทำไมต้องทำอ้วนด้วย
หรือทำยังไงให้ร่างถูกป้องเนี่ยฮะ
อ้าวถ้าทำก็นั่งเฉยๆมันก็มาเฉยๆนะ
นี่หรือตอบปากตอบคำกับว่าเหรอต้องตีให้จกให้จำนะนางหมวยนั่งลงเอา
อะไร
ตีให้จกให้จำหรือ ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะอาหมวย จกจกจำด้วยจำ
อ้วนยอมแล้ว
โอ้ย ว่าสองเรือหรือไม่เคยฟังเลยหรือไง
ต่อไปอ้วนจะไม่ทำแล้ว
ยังไม่จกไม่จำอีกเหรอ นี่หมวยลือมีพี่ลูกกะอ้วนแล้วนี่
มีพี่ลูกอะไร
หรือซ่องจกหมายอะไรไว้
ตรงไหนจดหมายอะไร
หรือซ่องจกหมายไว้ตรงนี้
เห็นได้ยังไง
อ้าวไม่เห็นเลยกองออกว่าเห็นลือยักไว้ ว่าจำได้ลืออย่าโกหกว่าเอาจกหมายมา
มันเป็นจดหมายของของแฟนอัว
นี่ลืออายุเพิ่งสิบสองสิบสามลือเลี่ยงมีแฟนเหรอ ฮะ
บางครั้งพวกอะไรอย่าให้มันห่างเกิน นะสักสิบแปดสิบแปดกำลังดี มันเป็นความลับของอัวหรือไม่ได้มาห้ามหรอก
ตีให้ตายเลยนะเธอดีเกินไปเราเลิกกันนะพริกทองเจือ
เราสองคนนะรู้จักกันนะแต่เราก็ไม่มีอะไรพลิกนะเขาได้เฉพาะภายในแต่ภายนอกอัวไม่ให้เขา
นี่แสดงว่าเขาได้ลื้อเลี้ยวเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไล่แต่ภายในภายนอกไม่ได้
ก็นั่นแหละไล่เลี้ยว
ภายนอกอ้วนไม่ให้จับเลย
นี่อาหมวยพริกทองเจือเขาเป็นคงไทยว่าบอกให้เลือกคบกับคงจริงคงจริงมีแต่คงรวยขนาดพวกเรายังมาเกาะเขาเลย
ครับ
หรือห้ามคบกับคงไทยหรือคบกับคงจริงไล่ที่พวกไม่ใช่อะไรหรอกให้ลือเขก เนี่ย
ทำไมลือต้องมาระบายด้วย
ระบายอะไรเนี่ยอาหมวยฮะอ้วบอกแล้วไงที่อ้วสั่งอ้วสองลือเนี่ยว่าให้ลือเขก
อะ
นี่อะไรของลืออาหมวย
เอาก็ลือสั่งให้อ้วเข็กอ้วก็เข็กอ่ะ
ให้ลือเขก
เอา
อะไรของ
ช้าช้าชัดชัดๆเลยนะ
เออ
ให้ลือเข็ก
ให้ลือเขก
เงียบ เงียบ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 กันหน่อย
อะไรเนี่ย
เขาจะได้ฟังเสียง พอแล้วพอแล้วว่าเจ็บมือหมดแล้วนี่
อาหมวยว่าบอกให้ลึกเขกลึกเขก
เอาไว้ตายแล้วโอ้ย เข็กเข็กไง
อีบ้า
เอา
ให้ลึกเขก
อ๋อ
นี่อาหมวยมานี่
อะไร
อ้วจะบอกอะไรลือให้
อันนี้แม่ไม่ตกใจเหรอล้างถูกป้องเลย
จะไปตกใจทำไมล่ะอาหมวยทองที่ถูกป้งไปเนี่ยเป็นทองเก้
อ้าว
เป็นทองเก้นี่ความคิดของแม่เลยนะนี่
และทองจริงอยู่ตรงไหน
ทองจริงอยู่บงนี่อ้าว อ้าวมากมา เออ งั้นเลือดเสกแล้ว อาหมวยนี่ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะไร
ทองปลอมหมดเลย
โอ้ยผมไม่ไม่รู้เรื่องนะนี่นี่มาซื้อทองจะกลับบ้านแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
มาซื้อทอง
มานี่เลย
ไม่ได้
ไอ้หมวยออกมาเลย
ไม่ได้ซื้อทองไม่ได้ซื้อทอง มังนั่นแหละเป็นเจ้าของร้านเลย เป็นของร้าน
จับไว้ มานี่นี่ ใครเจ้าของร้านเนี่ย
เออ
นั่นไงมานี่นี่
เออ เอาหมวย
มานี่
ช่วยมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาไปรอฟังลูก
มันไม่ มันไม่ใช่ในน้ำ
เอาหมวยเรื่องมานี่
อะไร อะไร
ไม่ต้องกลัว
ทำอะไร
เรามีรปภช่างลีนี่ไงเดี๋ยวรปภก็จัดการรปภ เฮงไหมว่าบอกเรื่อยๆเฮงไหม
บอกแล้วอย่าจ้างมารปภหลับเป็นพักๆ
มันเป็นคนขี้เร่งเดี๋ยวมันก็จัดการตำรวจรปภรปภ เฮ้ย
เอ้ยอยากจะรู้มันอ่านข่าวอะไรติดอกติดใจแล้วเกิน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เออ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  ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
เออนี่มันรอเวลากลับบ้านเลย
ก็เก่งเรียกตำรวจมา
เอาละเฮ้ย ของจริงไงมันเยอะแยะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยไปส่งที่บ้านเอาไปไม่ไหวแล้วเอาไปส่งที่บ้าน
เอา
อาม่าแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงกันม่า
เรื่องเข็กหรือยัง
เข็กแล้วต้องเจ็บมือหมดแล้ว
เข็กแล้วนะ
อ้วนจะแต่งงานแล้วอ้วนอยากมีผัวบอกตรงอ้วนอยากมีผัว
หรือก็ยังเหล็กอยู่นะอัวก็จะตามใจลือหมวยลืออยากมีผัวอัวก็จะหาให้ลือว่าอะไรหมายมั่งปังมือไว้เย้ากับผู้ชายคงนี้ลูกอัครมหาเศรษฐีเด็กนักเรียนนอกไปโตที่ต่างประเทศนี่อาตีอาตี
อ่า โอ้
เป็นคงร่ำรวย อาตีหรือจำมาอะไรไหมหมวย หรือยังอยากไล่อยู่ไหมเนี่ย อาตี ต้องเล็กๆหรือไม่ใช่คงขี้เล่งอย่างนี้นะ เมียโตมาหรือยิ้มแย้มแจ่มใส อาตี ไหวบ้า มันดีมั้ยเนี่ย คืออาตีเนี่ยพูดไทยไม่ได้
มารยาทก็งาม
เขามีกิจการที่ใหญ่โต
คงจะรู้ว่าเป็นสินสอดทองมะแหวงมั่งแหวงมั่งแหวงมั่ง
เป็น เป็นเศรษฐีน้อยๆย่อยๆของเมืองไทย
ก็ในเมื่อมางี้แล้วก็มั่งไว้ก่อนเลย
น้ำมันจิ้งเหลนตาราศีครับน้ำมันจิ้งเหลนตาราศีครับ กินแล้วเป็นไงกินแล้วเป็นไงกระชุ่มกระชวยไหม
โอ้โห
บางท่านอยากถามว่าเอ๊ะขวดเท่าไหร่ขวดเท่าไหร่
ขวดเท่าไหร่
สองร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ถ้าซื้อตอนนี้
ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยแปดสิบครับ
โอ้ย คนรวยบ้าอะไรมาขายยา เข้าไปในนู่น อ่ะ
คงนี้เหรอ
คงนี้ไม่ใช่เอาหมวยอีกคงหนึ่งคงนี้ไม่ใช่เดินเข้าบิกบ้าง
แล้วคงไหนล่ะที่ถูกอกถูกใจล่ะ
คงนี้ถูกใจหรือ
เออ
อาตี มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
แหมทีหลังอ่ะคุยถ่วงผมด้วยสิ
นี่อาตี
ครับ
ถอกสู่กองมังล่อง ถอกสู่กองหมวย คิกเหมืองมาไหม เอ้าไอ้ขายยาเมื่อกี้
คนใหม่คนใหม่
เอาคงละคงอาหมวย
อากิมใช่ไหม
ใช่
ที่ผมเห็นตอนเด็กๆนี่อากิมดูไม่ได้เลยโตมาทำไมกิมสวยอย่างนี้
ตอนเด็กดูไม่ได้เพราะปิดประตูไว้
ใช่
ไม่ให้เห็น
อาหมวยอย่าล้อเล่นกับพี่เขา
เอาก็ต้องคุยกันก่อนเออ
คู่มั่งคู่ไหมเดี๋ยวมา
เขากลับไปเลี้ยวอ่ะ
ทางนี้
นึกว่ากลับไปแล้วก็เลี้ยว
อาม่า
ตามสบาย
อาม่าหายไปแล้ว สินสอดที่ผมเอามานี่อาม่าจะพอใจหรือไม่
เอาหรือก็เอาออกมาดูสิ
ไม่เป็นไรนี่แม่มาเก็บจากอะไรนี่
ไว้ไว้เนื้อไว้
ไม่เนื้ออะไรเราคง
จะพาไปดูภูเขาฟูจิ
เฮ้ย
ฮะ เอาเรื่องอะไรนี่
ไหน ไหนมาบอกเยี่ยมแม่เยโสไหนไหนเยี่ยมแม่เยโส ป่วยแม่ป่วยเหรอ
เรื่องอะไรกันนะ
แม่กลับมาแล้ว แม่นอนอยู่โรงพยาบาลเลิศศิลป์
ทำไม
มันเรื่องอะไร
ไม่ไปจะหาผัวหรือไง
เอา
ฮะ
นี่อะไรกัน
ไม่เกือบรู้แล้วไม่ได้คุณหนอแล้วเลยฮะเขามีเมียแล้ว
เฮ้ย งงเลยเนี่ย
ไม่ต้องงงอีหน้าด้านเนี่ยเมีย
นี่มานะนี่มานะ
นี่
ฮะ
คนละคนคนนี้
โทษ ที่ด่าไปเมื่อกี้ขอโทษ
เออ
เออไม่เป็นไรจ้ะ
โอ้ โดนด่าฟรีเลยนะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่นะ
เรื่องอะไรกัน
นี่ผัวฉัน
ฮะ
นี่ผัว
โอ้โหสมองทำด้วยอะไร
ทำไมอ่ะ
ฮะ ไหนว่าเขาไม่มีเมียไง
อ๋อ
ก็ตอนแรกอาม่าไม่รู้
มันจะเอาเมียใหม่มันจะบอกแล้วมันมีเมียมาแล้วอ่ะ
ก็ตกลงว่าเป็นน้อยเป็นหลวงก็ได้
ไม่ได้
เป็นใหญ่เป็นเล็ก
มันไม่ใช่มีไม่ไม่ใช่มีแค่คนเดียวนะ
อ้าวนี่มีอีกเหรอ
เอ้า
โอ้โห อยากดูไหมไอ้หนูไอ้หนู
เรียกเขามาเรียกเขามา
นี่เป็นส่วน เฮ้ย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 
แหม
เรียกมาเฉยๆให้มาเกาะแกะ
ส้มก็ให้เขาเกาะนานๆหน่อยก็ได้ อาม่า อาม่า
ไม่เป็นอาม่าแล้ว
อาม่า
เฮ้ยมาเมื่อไหนเล่า ผู้ชายไปมาไหนเล่า
ยังไงพี่ก็ต้องอยู่กับอากิม เพราะอากิมเป็นเมียของพี่
ตายแล้วแก้วไปง้อผัวเรากลับบ้านเร็วเร็ว ขา
ใจจริงอยากจะกลับบ้านกับแก้ว แต่พี่ทำไม่ได้เพราะว่าพี่รักอากิมไปออกไป ออกไป ออกไป
ทำไมลือต้องไปตบตีผู้หญิงด้วยล่ะ
ก็บอกอ้วนนี่รักอากิม
กลับบ้างนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรบอกให้เขากลับบ้างไปหาผู้ชายดีๆกว่านี้เข้าใจไหมอย่าเสียอกน้ำตาไหลเสียอก
ไป เฮ้ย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  กลับบ้านมาสักแก้ว ต่อให้ชื่อของเธอจะใสเหมือนแก้วพี่ก็ไม่ยอมรับรักเธอหรอกกลับไป
พี่มามกลับกับเราเถอะนะจ๊ะ
อะไรเนี่ย
ส่ง
มัม
เอางี้แล้วกัน
ตบมัม
ไปเข้าหลังฉาก
ตบสิ
อะไรนะ
ตบต้องตบ
ไปซะอย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ย
เฮ้ย
ในนายก็เห็นฉันเป็นเมียหลวง
โอ้ย โอ้ย ไปเลยไปกลับไปกลับเลย
ไปพาไปเล่นลิเกเลยถ้าอย่างนี้อย่างนี้เป็นผู้ชายดีกว่า
เฮ้ยยัง มันจะมันจะไม่
ไม่
ต้องแมนแมนผู้ชายมันต้องแมนผู้หญิงชอบผู้ชายแมน
เหรอ
กล้ามใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยผู้หญิงชอบเข้าฟิตเนสนะออกกำลังกาย
ฟิตเนสคืออะไร
ออกกำลังที่ออกกำลังกาย
เออเว้ยจะได้หุ่นดีๆเว้ย
มีไหมล่ะ
นี่ปากซอยนี่มี
ซอยห้าเปล่า
ใช่
ใช่ก็ไป
ไปไปไป
ชั่วโมงอะไรครับ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบแล้วครับ
ค่ะ
พี่พี่ขอเหมาแล้วกัน
อะไรนะ
ออกกำลังกายไหมคะ
ออกกำลังกายเลยจ้ะโอ้พี่ถนัดมากเลย
ไปไป
ไอ้เนี่ยขวางทางรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว แล้วตัวนี้
ตัวนี้
ไม่มีใคร
โอ้โน
เลือกเป็นปลาดุกเลยไม่มีใคร
โน ส้มเกิดมาเพื่อโน
ไม่เข้าไปไหนอ่ะเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยเปิดเปิด เปิดเปิดเปิด ยังไงก็ต้องเอาเอา
เฮ้ยพี่บอกตรงว่าน้องเขาไม่มีใจพี่หรอกเอาเอามามา น้องเขาไม่มีใจพี่หรอก
ทำไมอ่ะ
น้องเขาบอก บอกว่าที่มาเล่นครั้งนี้ไม่ได้หวังค่าตัวหรอกแบบอยากจะสัมผัสโหน่ง
เอาเหรอ
แล้วก็อยาก
เขาบอกเขาปลื้มพี่โหน่ง
อยากเจอตัวจริงอยากเป็นปลื้มอยากจะ
ตั้งแต่ชัยบดินทร์
ขอหอมแก้มโหน่งอ่ะ จริงป่ะ
จริง
จริงป่ะ
เออ
ก็ก็นิดๆหน่อยๆพอนะ
แหมรูปร่างไม่น่าถือตัวนิดหน่อยนิดหน่อยนะมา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 
แม่สาวสวยหน้าใหม่สองคนมาขอหอมแก้มกันซึ่งๆหน้าแบบนี้คุณโหน่งจะทำอย่างไรต้องไม่ธรรมดาซะแล้วครับต้องมีพิธีรีตองกันนิดนึง
เป็นบัลลังก์ของเจ้าชายเลยอ่า
บัลลังก์เจ้าชายไม่น่ามีที่รัดนะ น้องไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
แต่เพื่อนน้องๆสาวสวยครับคุณโหน่งก็ยอม
เอามีปิดตาด้วย
ปิดตา
น้องไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ปิดตาเดี๋ยว
อันนี้ต้องปิดตานิดนึงครับเดี๋ยวน้องๆเขาจะอาย
นี่
วันนี้ยืนยันเลยครับไม่มีแกล้งครับ แต่ที่เห็นนี่คุณหม่ำกับคุณโหน่งเขามีเรื่องส่วนตัวกันนิดหน่อย แต่รับรองครับไม่แกล้งจริงๆ
ไม่มีหรอก
คุณหม่ำยังสนุกอยู่ครับ
อ่าหอมหอมหอมเลย
จริงเปล่า
เอาละครับวินาทีสำคัญมาถึงแล้วครับ
ตรงไหนก็ได้
นี่ครับโอ้ยน้องๆนี่สวยผิดปกติครับวันนี้หอมคนละฟอดสองฟอดคุณโหน่งยิ้มชื่นใจปลื้มไปเลย
เอาเอาตามสบาย โอ้ยสบาย
ไม่ติดเลย เป็นไงบ้างคะพี่โหน่ง
จริงปะเนี่ยพี่ชอบพี่นานแล้ว ยาวยาวยาว
และเพื่อให้คุณโหน่งชื่นใจยิ่งขึ้นครับคราวนี้ไม่ปิดครับหอมกันจะจะ
โอ้โห ตัวอะไรนี่
ปรบมือด้วยครับ ยังมีเรื่อง